อื ม
Now live? Oh, สวัสดีค่ะ
อืม โอเค
อันนี้ small shirt.
No people you know เนี่ย
So nice. Yeah.
so nice people Thai very like อันนี้คือแฟชั่น
Yeah, so nice.
Thailand you know
Fashion Thailand.
นี่คือแฟชั่น Thailand
เออ
Yes, it's a cool new style.
โอ้จริง
yes
Yeah, จริงๆ
new
Yes, it's in
2020 25
อันนี้อะไรอ่ะ
yeah.
แฟชั่น Thailand
อ๋อแฟชั่นไทยแลนด์โอ้
มาก็วันนี้ต้องเราเข้ามาผิดเวลา
เข้ามาผิดเวลานะ
จะตลกนะครับ เดี๋ยวเครียดกันก่อน <laughs> แล้วเข้าชาลี and don't know ว่าแก้มบุ๋มไลฟ์ตอนนี้ ก็เอาเป็นว่าพีเตอร์
ฮะ
มาเดี๋ยวเราชวนเพื่อนๆดูห้องเข้าเดือสักเกมพอเราเข้าปุ๊บเราก็
มา สักเกมสักเกม
ออกเลยออกไลฟ์เพราะว่าทุกคนใครว่างก็วัยรุ่นก็มาเล่นเกมกัน คนแก่ก็ไปดูพี่แก้มบุ๋มกันต่อได้ <laughs> หยอกหยอกมาขอบคุณทุกคนจริงๆก่อนวันนี้ขอบคุณทุกคนมากจริงๆนะครับที่เสียเวลามานั่งดูอะไรก็ไม่รู้นะครับ
ขอบคุณครับ
ผมขออภัยที่ขึ้นผิดเวลาด้วย
อืมใช่ครับ มา
เดี๋ยวดูก่อนว่าอ้าวแรงอะไรเราอะ
เขาตี แรง
ไหนดูดิ
หนึ่ง
อะไร
ใส่ต้องเล่นแบบธรรมดา เราต้องไปตีไก่แบบธรรมดาวะแป๊บนึงนะ
ตีไก่
มาก็ วันนี้ขอบคุณทุกคนอ้าว
อืม
อะไรอะอะไรอะคุณต้องดาวน์โหลดอะไรเนี่ย แป๊บนะ คุณบอกเลขห้องไปดิ แป๊บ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 ชวนผมก่อนดิ
ผมชื่อสกอตเทปเองอะ
เออ นี่ Gamin you talk with friend one minute ไปเดี๋ยว we bye bye กันละ
My name is Scott Tape.
ขอบคุณทุกคนจริงๆ you
Scott Tape.
we don't sick we very strong ชาลี make ห้อง
Yeah.
new ห้องน้ำ
เนี่ยห้องน้ำ
Yes, may today Gamin Disco check many people
เอ้ย ใครเข้ายังดิ
know sick,
อ้าว
ยังรอเพื่อนๆเข้าก่อน
sick, we sick. But Charlie truly very busy.
เดี๋ยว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 
Charlie is very busy.
เออ
He don't sleep. Many, many, many don't sleep.
เนี่ย
Gamin just yesterday, Gamin take care just popcorn
อืมอืม
and do nang,
อืม
อ่า
do nang, do nang.
ดูหนังดูหนัง watching movie
Yes, watching movie and only alone time.
อืม
And today same popcorn.
อืม
คุณ เข้าไม่ได้ดินี่คุณเพราะว่า
Don't worry, everyone. We are strong.
คุณรออ้าวผมนี่หว่า
อืม
ไหนไหนคุณเข้าเออไปรอก่อนรอก่อนรอก่อน เราไปตีไก่กันแบบธรรมดาธรรมดาก่อนเชิญผมไม่ได้เดี๋ยวเพราะว่าผมนี่อยู่อีก40 วิคุณอ่ะกดไม่รอเลยอ่ะ
อ้าว
พี่ซันครับช่วยด้วย
คุณอ่านข่าวคุณอ่านข่าวนี้ คุณอ่านข่าวนี้ดินี่
ภาษาอังกฤษ
<laughs> อันนี้อะไร
ยังเนี่ยคุณอ่านข่าวก่อนอ่านอีกทีนึงก่อนมา
ฮะ ข่าว ภาษาอังกฤษหรือภาษาไทย
ภาษาไทยนี่แหละเอาคล่องๆแบบเสียงใหญ่ด้วย
ไทย นักแสดงหนุ่มสาวจีกาโมนักชาลีมีข่าวแจ้งว่าทั้งสองป่วยไม่สบายครับ ซึ่งมาขอแจ้งว่าเรื่องนี้เป็นข่าวปลอม
เอ้า
อ่ะ เอาข่าวแรกก่อนแล้วกันอ่านคล่องๆเลย
ข่าวแรก หมาจุดคูบอน ยกพวกตี หยิบหมา เก็บหมาไม่มีลาย
อ่านต่อเลยครับ
ปัญหาเกิดจากเจ้าของหมาคูบอน เลี้ยงดีกว่า
อืม
เลยทำให้
อืม
ชากับ
อ้าวทุกคนอันนี้this event gift ทุกคน FC gift 이거 뭐라고 하 지?
ให้
니
อ่ะ
yes.
อัจรา
วางข่าวก่อนก็ทุกคน happy วันนี้ขอให้ทุกคนมีความสุขนะครับผม
อัมจรา
ขออนุญาตบอกเลขห้องปุ๊บแล้วเราไปตีไก่กันเนี่ย
ไป
อืม
284018
284011.
ครบแล้วขอบคุณทุกคน
ว้า
บ๊ายบายเจอกันบายพี่ก็สวัสดีสวัสดีครั
ว บายบา ยสวัสดีค่ะ
บบ๊ายบายใครไปตามดูช่องพี่บุ๋มได้เดี๋ยวผมขอ
สวัสดีค่ะบายบาย
อันนี้ทุกคน
อนุญาต
thank you
เล่นเกม เล่นก่อน
พร้อมเลยนะ
so much thank you everyone thank you gift
บายบาย
thank you so much
<laughs> บ๊ายบาย เออ